ตอนนี้นะครับเราตั้งแรงดันไว้ที่แปดโวลต์นะครับ นะครับ กระแส output สามสิบเจ็ดแอมป์นะครับที่เขาใช้นะครับ ก็ผมดึงไปสามสิบเก้าแอมป์นะครับเผื่อไว้เลยนะครับถ้าดึงต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าจะดึงนะครับ นี้ก็ ตั้งเป็น อ่าหนึ่งวินะครับหรือว่าจะเปิดตลอดก็ได้นะครับ อันนี้คือเปิดตลอดนะครับ สั่งให้ on ตลอดนะครับ สามสิบเก้าแอมป์นะครับ นี่นะครับ จะเอาสามสิบเจ็ดแอมป์ก็ได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ดึงสามสิบเจ็ดแอมป์นะครับสองร้อยหกสิบวัตต์นะครับ สามสิบเจ็ดแอมป์นะครับแปดโวลต์นะครับ ปรับโวลต์เอาตรงนี้นะครับ นี่นะครับแปดโวลต์นะครับ จะดึงกี่โวลต์ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับจะปรับโวลต์เอานะครับแอมป์ก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือเรา fix แอมป์ไว้นะครับ จะต่ำก็ได้นะครับ หกโวลต์ห้าโวลต์นะครับจะเอากี่โวลต์ก็ได้นะครับ ต่ำสุดนะครับ นี่นะครับ สองโวลต์ก็ได้นะครับ แต่ต่ำมากๆโวลต์จะไม่นิ่งนะครับเพราะว่ามันต้องมี bias MOSFET นะครับ ก็เริ่มต้นอยู่ที่ สามจุด สามจุดห้า สามจุดสาม นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ปรับโวลต์ขึ้นไปนะครับจะเร่งโวลต์ กี่โวลต์ก็ได้นะครับ นะครับ จะลดแอมป์นะครับ ก็แล้วแต่จะลดเลยนะครับนี่นะครับผมจะลดแอมป์นะครับ นี่นะครับ ลดแอมป์นะครับ จะเร่งแอมป์ก็ได้นะครับ เร่งแอมป์นะครับนี่นะเร่งเข้าไปนะครับ ถ้าแอมป์มันได้นะครับมันก็จะวิ่งไปที่ชนที่สามสิบเจ็ดแอมป์ นี่นะครับ จะเร่งเร่งไปกว่านี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าโหลดมันกินแค่แค่นี้นะครับ นี่นะครับ มันกินแค่ สามสิบเจ็ดแอมป์นะครับ นี่นะครับ หรือเราจะตั้งเป็นโอห์มก็ได้นะครับ นี้ตั้งโอห์มนะครับ ตั้งโอห์มไว้ที่ ศูนย์จุด ศูนย์จุดสามนะครับ ศูนย์จุดสอง นะครับ อ่าเราก็รู้แล้วนะครับตัวนี้ความต้านทานอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง โอห์มนะครับ กินอยู่ที่ สามสิบห้า แอมป์นะครับ นะครับผมมันลดเลข จริงๆถ้าอยากจะได้ละเอียดกว่านี้ก็คือ ศูนย์จุดสอง หนึ่งจุดสองสอง นะครับแต่นี้ลดไม่ได้นะครับ กระโดดไปทีก็ ศูนย์จุดหนึ่ง เลยนะครับ อันนี้นะครับก็ดึง สามสิบห้า แอมป์นะครับ อันนี้คุณก็รู้แล้วนะครับว่า ความต้านทานเท่าไหร่นะครับ คุณลดโอห์มไปเลยนะครับ จนมันนิ่งจนโวลต์มันนิ่งใช่ไหมครับถ้าอยากจะลดโอห์ม โอห์มเนี่ยเรามันเป็น fix อยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็ลดแล้วก็เพิ่มแอมป์เข้าไปนะครับนี่ผมเพิ่มแอมป์นะครับ เพิ่มแอมป์ นี่ แค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่า กี่โอห์มนะครับ ค่าแอมป์นี่จะวิ่งอยู่กับที่นะครับ เมื่อกี้เราตั้งค่าโอห์มนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เปิดค้างก็ได้นะครับ โปรแกรม มี สามโปรแกรมนะครับ ช่องแรกอันนี้คือเป็นเปิดค้างนะครับ ออนค้าง ช่องที่สอง ศูนย์จุดห้า วิ ช่องที่สาม หนึ่ง วินะครับ สวัสดีครับ